สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่องพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้จะพา จะมาสายแบบ เพื่อนๆพี่นะครับที่เพื่อนๆพี่ เอฟ ซี ที่ขายค้าขายนะครับเนาะ พ่อค้าแม่ขายนะครับเยอะนะครับเนาะที่ติดตามผมอยู่นะครับเนาะ ก็จะเป็นนะครับปลาตะเพียนหลวงพ่อเต๋นะครับผมนะนี่นะครับ หรือปลาประหยัดท่านเองนะครับเนาะนี่นะครับปลาประหยัดหลวงพ่อเต๋นะครับนี่ ก็ดูนะครับ ธรรมชาติเห็นไหมครับ ความเก่าธรรมชาติความคมชัดนะครับเห็นไหมครับนี่ นะครับปลาตะเพียนรุ่นนี้นะครับเนาะชิ้นนี้นะครับเนาะปลาประหยัดรุ่นนี้นะครับเนาะ นะครับมีศักดิ์ศรีเป็นรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อเต๋นะครับเราสร้างราวๆปีสองพันห้าร้อยนะครับนะดู นี่นะครับ ก็ปลาตะเพียนนะครับเนาะอย่างที่เรารู้กันนะครับเครื่องรางปลาตะเพียนเนี่ยนะครับจะเน้น ทางด้านแบบค้าขายนะครับเนาะโชคลาภนะครับเมตตามหานิยมนะครับเนาะ นี่นะครับแล้วหลวงพ่อเต๋ท่านเก่งทั้งเรื่องนี้ด้วยนะครับเนาะทั้งเรื่อง เครื่องรางนะครับเนาะ กุมารทองท่านถึง ราคาแพงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเนาะท่านเก่งเรื่องเครื่องรางนะครับหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับเนาะ ท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อทานะครับปะเนียงแตกนะครับเนาะเป็นศิษย์มีครูที่ ครูบาอาจารย์ท่านเก่งเลยนะครับและศิษย์ท่านก็เก่ง นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะ นี่นะครับเห็นไหมครับปลาประหยัดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะ เป็น รุ่นหนึ่งนะครับเนาะเป็นดีกรีเป็นรุ่นหนึ่งท่านนะครับนี่นะครับผมนี่ เห็นไหมครับ รุ่นหนึ่งนะครับรุ่นสองก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็รุ่นสามจะเป็นอย่างนี้นะครับคือรุ่นสามผมเคยเอามารีวิวแล้วนะนะครับแต่วันนี้เป็นรุ่นหนึ่งนะครับผมนะ นี่นะครับก็ สร้างราวๆอย่างก็อย่างที่บอกไปนะครับสร้างราวๆปีสองพันห้าร้อยนะคุณพี่เพื่อนพี่นะครับก็ดู เห็นไหมครับ ความคมชัดแล้วก็ตรงตรงเหงือกมันจะเขียนว่าปลาประหยัดนะครับ ก็เล่นหาทั่วไปนะพี่นะครับก็เห็นไหมครับเว็บยงเว็บยูนะครับ นี่นะครับ นี่นะคุณพี่นะครับก็ดูกันก่อนนะครับเนี่ย ปลาตะเพียนนะครับหลวงพ่อเต๋นะครับหรือปลาประหยัดท่านนั่นเองนะครับผม นี่นะ เว็บตาประจงประจันก็เล่นนะครับเดี๋ยว เห็นไหมครับ ดูความเก่านะธรรมชาติความเก่าแล้วก็เห็นไหมครับปลาประหยัดนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดู ดูแนวทางการเล่นหาเสร็จแล้วเราก็มาดู มาดูที่องค์พระนะครับเนาะก็อย่างที่บอกนะครับพระแท้แท้ที่องค์พระนะครับ ก็ดูแนวทางการเล่นหาแล้วนะครับแล้วก็รู้ ปีสร้างแล้วนะนะครับว่าเป็นรุ่นแรกสร้างราวๆปี สองพันห้าร้อย นะครับเนาะ นะครับก็วิธีการสร้างนะครับเนาะก็อย่างที่บอกนะครับเนาะพระต้องดูวิธีการสร้างนะครับเนาะเห็นไหมครับ นี่ดูความคมชัดนะครับเป็นปั๊มนะพี่นะเนาะนะครับปั๊มนะครับเนาะ สองพันห้าร้อย ก็เครื่องปั๊มมีแล้วนะครับเห็นไหมครับความคมชัดของ การปั๊มเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ อักขระเลขยันต์นะครับเห็นไหมครับการปั๊มนะพี่เนี่ย แล้วก็ความเก่าโลหะให้ถึงยุคนะครับผมนะ นี่นะครับผม นะ เราก็มาลงกล้องกันนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยว นี่นะครับเนาะ ปลาตะเพียนนะครับหลวงพ่อเต๋นะครับหรือปลาประหยัดท่านั่นเองนะครับเห็นไหมครับตรงเหงือกนี่มีคำว่าประหยัดนะครับเนาะนี่นะครับ ก็สร้างปีนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับผมนะนี่ จะธรรมชาติความเก่าของเนื้อโลหะต้องมีนะครับ สองพันห้าร้อย ก็หกสิบปีนะครับผม นี่นะครับ ดูความคลาสสิกของเนื้อโลหะนะครับ นี่นะครับผม คมชัดไหมครับ ความเก่านะครับผม นี่นะครับ ดูด้านหลังนะเพื่อนไม่มีนะครับ ดูนะครับเนาะโลหะนะครับธรรมชาติความเก่าต่างๆใช่ไหมครับ นี่ครับด้านหลังก็ปั๊มจากไอ้นี่ก็เป็นร่องรอยนะครับเห็นไหมครับคมชัดนะครับเนาะ นี่นะครับผม นี่นะครับพี่ๆนะเนาะ ความเก่านะครับความ ธรรมชาติความเก่านะครับแล้วก็ ความคลาสสิกนะพี่นะของการสร้างนะพี่นะของการแบบ ผ่านวันเวลานะพี่นี่นะครับ ดูนะครับเห็นไหม ขนาดดูอย่างนี้ยังเห็นไหมครับเห็นความคมชัดนะครับเนาะเป็นธรรมชาติการสร้างนะพี่นะ นะครับก็ ก็ปลาตะเพียนนะนะครับก็ปลาตะเพียนที่ เป็นเครื่องรางที่ด้านค้าขายด้านโชคลาภนะครับเนาะ ค้าขายก็จะมีเกจิประเทศไทยนะครับจะมีอยู่ สองเกจินะครับที่คนนิยมนะครับคนนิยมนะครับเนาะคนนิยม เล่นหาแล้วก็รู้จักกันก็จะมีของหลวงพ่อจงนะครับกับหลวงพ่อเต๋นี่แหละนะคุณพี่แบบเนาะ หลวงพ่อ หลวงพ่อจงวัดต่างนอกนะครับแล้วก็หลวงพ่อเต๋คงทองเนี่ยนะครับเนาะสองเกจิท่านนะครับที่ สายปลาตะเพียนที่คน ที่คนแบบ คนนิยมนะครับเนาะคนเล่นหานะครับแต่ก็มีเกจิอื่นสร้างนะครับเนาะ มีเกจิอื่นสร้างนะครับเนาะก็เคยเห็นบ้างนะครับแต่สองเกจินี้นะครับจะเป็น ที่คนแบบรู้จักแล้วก็คน เล่นหาแล้วก็คนเอามาใช้กันนะครับแล้วเกิด ประสบการณ์มากมายนะครับเนาะ นี่นะครับ ว่าหลวงพ่อจง กับหลวงพ่อเต๋ก็เกจิใกล้ๆกันนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเกจิยุค สองพันห้าร้อย นะครับเนาะแต่หลวงพ่อเต๋จะมรณภาพหลังหลวงพ่อจงนะนะครับ นี่นะครับ พ่อเต๋คงทองนะครับผมนี่ นี่นะครับก็นะครับ อันนี้ก็พอมีเวลานะครับเนาะ การสร้างนะพี่นะการสร้างพระที่ ที่แบบ ผมอยากให้อยากให้ดูแบบ ผมจะเน้นตลอดนะครับเนาะให้ศึกษา นะครับวิธีการสร้างนะคุณพี่นะเนาะพระนะครับ อันนี้ปั๊มใช่ไหมครับปั๊มนะครับมันก็ต้องมีใช่ไหมครับก็ต้องมีความคมชัดอย่างเงี้ยนะครับเนาะถูกไหมครับ คมชัดอะไรต่างๆนี่นะครับเนาะ อยากจะให้จำว่าเออพระรุ่นนี้นะปั๊มนะนะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับเนาะ นี่ พระรุ่นนี้นะหล่อนะนะครับเห็นไหมครับหล่อโบราณนะนะครับเนาะหล่อโบราณมันก็จะมีธรรมชาติเห็นไหมครับเม็ดหูดนะครับเนาะเห็นไหมครับขี้เบ้านะครับเนาะ มันก็จะมีธรรมชาตินะครับไม่ใช่นะครับคุณไม่ดู คุณไม่จำอะไรเลยนะครับพระรุ่นนี้ไม่รู้วิธีการสร้างคุณจะมาดูแต่นะเออไว้ปลารุ่นนี้ไว้นะ ขีดมันต้องมีหางตรงนี้หางมันต้องแตกตรงนี้นะครับหางมันต้องแตกตรงนี้นะครับ เนี่ยจุดจ่ายตังเส้นที่แปดตรงนี้มันต้องแหลมๆอย่างเงี้ยนะครับ คุณว่ามันใช่แก่นแท้ของการดูพระไหมครับอันนี้ผมอยากจะถามนะพี่นะ เพราะนะครับตำหนิต่างๆที่เอามาดูกันนะครับเห็นไหมครับบล็อกแตกเส้นเสี้ยนต่างๆนะครับ มันเกิดจากมันเกิดจาก ความชำรุดของบล็อกถูกผมคือผมพูดถูกไหมนะครับ การชำรุดของการชำรุดของบล็อกนะครับเพราะปั๊มนะครับบล็อกหนึ่งก็จะสร้างได้ห้าพันหมื่นเหรียญนะครับสมมุตินะครับน้ำหน้าพันหมื่นเหรียญนะครับ บล็อกมันเริ่มแตกมันเริ่มชำรุดที่ สามพัน นะครับถูกไหมครับ นะครับมันเริ่มแตกมันเริ่มที่ สามพัน แล้วคนก็ จะมาพูดเขาพูดอ่ะคือมันไม่ผิดหรอกเพราะเขาพูด คือพระเขามันแท้แต่เขาพูดในสิ่งที่มันมีอยู่ในมือไงพี่ เขาเห็นอะไรเขาก็ เห็นไหมครับตรงนี้มันต้องนี่นะครับหน่อยนะครับเส้นที่เก้าเห็นไหมครับมันต้องไม่ติดนะนะครับ มันต้องไม่คมนะนะครับมันต้องไม่ติดนะครับมันมาตรงนี้แล้วมันก็ขาดถูกไหมครับเขาก็พยายามพูดในสิ่งที่เขามีกับมือนะครับ แล้วมันใช่หลักใจ ใจความในการสะสมศึกษาพระไหมนะครับอันนี้ก็อยากจะถามเพื่อนพี่ๆนะครับนะว่า สิ่งใดนะครับมันควร มันควรจะดูมันควรจะรู้นะครับเพื่อนพี่ๆนะไม่ใช่แบบ นะนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับเนาะผมนะครับไอ้ที่ว่า ไปขายอย่างนั้นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยผมก็เคยมาหมดนั่นแหละนะครับเพราะสมัยก่อนผมก็ผมก็สายนั้นคนหนึ่งนะครับเนาะ นะครับแต่พอไปไปมามันก็ คือมันยังไงดีอ่ะเพื่อนพี่ๆนะครับ พระนะครับผมพูดตรงๆเลยนะนะครับเล่นพระหลักนะครับ เล่นพระหลักนิยมที่เขาเล่นกันนะครับ ผมพูดตรงๆเลยนะครับเนาะเบียดนะครับ ที่เขาต่างคนต่างรู้นะครับนะโคตรเบียดเบียดกันแบบ อูบางทีนะครับลงทุนหลักหมื่นได้กำไรหลักร้อยแล้วแม่งขายโคตรยากพูดตรงๆนะนะครับตามหลักที่เคยซื้อกันขายกันทั่วไปนะครับสมมติปลาตะเพียนเนี่ยนิยมมากสมมุตินะที่คนที่เขานิยมในตอนนั้นนะครับเนาะเหมือนพูดง่ายๆก็เหมือนหลวงปู่ศิลาตอนนี้แล้วกันนะครับเนาะ ใช่ไหมครับเขาเห็นราคาหน้าอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีการซื้อขายนะครับ คนก็รู้ว่าสมมตินะครับปลารุ่นเนี้ยนะครับคนรู้ก็เล่นเล่นกันประมาณ หมื่นหนึ่งแล้วกันนะครับหมื่นหนึ่งอย่างนี้นะครับพี่นะ นะครับ พอได้มานะครับเรามีมุมกินแค่เราอยากได้เงินนะใครก็อยากได้เงินนะครับมีมีมีมุมมีมุมหนึ่งมีมุมกินสักพันหนึ่งแล้วกันนะครับ มันก็จะไปโดนต่อนะครับโดนต่อโดนนั่นจนแบบต้นทอนบางทีแบบ ซื้อมาหลักพันไปปลายผมได้กำไรสองร้อยอย่างเงี้ย ถูกไหมครับ เออนะครับมันอื <laughs> มันก็เลยนะครับเป็นวี่แล้วมันพูดยากอะนะครับเนาะ แต่ถ้าเราเล่นก็เลยเล่นของลองลองลงมาอย่างเงี้ยครับสมมุติเอาเราเงี้ยนะครับ มันแท้อยู่แล้วแหละนี่นะ คือถูกไหมครับ ราคานะครับเนาะ มันก็ตามลงมานะครับเนาะมันแท้แต่บางคนเขา บางคนเขา มันมีกลุ่มเล่นนะพี่เนี่ยเป็นวัดท่ามาไฟนะนะครับมันมีกลุ่มเล่นไหมพี่เนี่ยมันมีกลุ่มเล่น แต่พูดง่ายๆนะครับแต่ถ้าคนเขาไม่เห็นคุณค่าเขาก็ไม่เล่นผมพูดถูกไหมครับ มันมีช่องว่างมันพี่นะมันมีช่องว่างที่ถ้าคน สมมุติ สมมุติเราไปซื้อที่ที่ที่ดินกับคนแบบหวงอ่ะคนหวงคนเห็นคุณค่านะครับ พี่เพื่อให้พี่ไปซื้อ ก็ต้องแพงผมพูดถูกไหมครับอย่างแพงเลยแหละนะครับแต่ถ้าเราไปซื้อกับคนไม่เห็นคุณค่านะครับเนาะผมพูดถูกไหมนะครับมันอาจจะเป็นที่ติดเขาแบบที่ติดเขานะครับแต่มันไกลอะไรอย่างนี้นะครับมันไกลรกร้าง บางคนเขาเห็นคุณค่าเฮ้ยเดี๋ยววันหน้าทำรีสอร์ทแต่บางคนไม่เห็นคุณค่าเฮ้ยเดินทางไปลำบากว่ะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เห็นคุณค่าขายทิ้งผมพูดถูกไหมครับขายทิ้งเราก็ได้ถูกถูกไหมครับ มันเป็นอย่างนี้เองนะครับคนไม่เห็นคุณค่าถูกไหมครับ เราก็ได้ราคาที่ต่ำลงมาถูกไหมครับแล้วเราก็เขามีกลุ่มเล่นไงนะครับเราก็ไปขาย ไปปล่อยให้คนที่เขาเห็นคุณค่าถูกไหมครับมันก็มีช่องว่างที่ นะครับมันก็มีช่องว่างที่ไปได้นะครับ ที่ไปได้ก็พอสมควรเลยนะครับไม่ใช่พระหลัก พระหลักแล้วมันโอ้ไอ้ที่ว่าเบียดเสื้อขาดแล้วมันเบียดจริงๆไม่มีนะมัน โอ้มันเบียดแล้วถือไปถือมามัน มันไม่ใช่ว่าจะอยู่จะแน่นอนได้ดีพี่นี่นะราคาพระมันมีขึ้นมีลงนะนะครับมันก็เลย ตามพระหลักยอดนิยมก็แล้วแต่นะครับตามสบายนะนี่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไอ้เส้นไอ้เส้นอะไรต่างๆอ่ะที่ที่บอกว่ามัน ที่เขาพยายามบอกเรานะครับเส้นไอ้ตรงนี้มันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เว้ยอย่างนั้นเนี่ยพอลองไปขายเขาจริงๆดินะครับธรรมชาติองค์รวมนะครับ คุณจะรู้ว่าเขาดูธรรมชาติองค์รวมองค์เขาดูที่ธรรมชาติองค์รวมวิธีการสร้างหรือดูที่เส้นที่เขาพยายามบอกคุณนะ ไม่มีเส้นก็ขายได้ไม่ผมจะบอกให้นะครับเนาะ อันนี้เป็นประสบการณ์นะวันนี้นะที่ ที่ผม ผมมีนะครับผมมีแล้วผมก็อยาก จะเล่าสู่กันฟังนะครับบางคนก็ เห็นผมไม่ทำแบบ <laughs> คอนเทนต์ทำไมว่าพี่เก่งไม่ทำคอนเทนต์ซื้อขายไปเดินนั่นเดินนี่นะครับ ของทุกอย่างมันมีมันมีคำตอบในตัวของมันนะครับถ้าผม ไม่ซื้อขายจริงไม่เล่นจริงขายจริงแบ่งออกจริงผมไม่มีพระใหม่มาดูมาให้เพื่อนๆพี่ ไม่ให้เพื่อนๆพี่ดูทุกวันหรอก ผมพูดถูกไหมนะครับ แล้วมันไม่จำเป็นนะครับบางทีอ่าจบดีลห้าแสนแต่พระอยู่ไหนก็ไม่รู้พระก็ไม่มีมีแต่คนสองคนพูดคุยมีแต่คนสองคนยืนคุยกันนะพูดกันคุยกันอ่านะห้าแสนเดี๋ยวผมโอนให้นะครับสองแสนเนี่ยผมโอนให้นะครับแต่พระไม่เห็นอะ พระเห็นไกลๆอย่างเงี้ย ผมว่าเพื่อนๆพี่ไม่ได้ประโยชน์จากผมไง คือเข้าใจไหมครับเนาะ ผมอยากจะให้เพื่อนๆพี่ได้ประโยชน์นะครับอยากให้รู้อย่างน้อยก็อ่ะ อย่างน้อยก็รู้นะครับว่าอ่ะตะเพียนเนี่ยนะครับประวัติความเป็นมายังไงเป็นพระของหลวงพ่ออะไรถูกไหมครับ อย่างนี้นะครับเนาะวัดท่าหม้อไฟนะครับเนาะอย่างนี้นะครับเนาะ นะครับ ส่วนกลางเขายังบางคนเล่นไม่เล่นแต่เขามีกลุ่มเล่นพื้นที่ประกวดถูกไหมครับพื้นที่ประกวดแล้วก็มีการ มีการเล่นหาแถวพิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยอะไรเงี้ยคนพื้นที่เขาเล่นนะครับ เออผมก็พูดกล่าวบอกกล่าวกันนะครับว่าแล้วความเก่าพระแท้ดูที่พระเห็นไหมครับ มันก็มีธรรมชาตินะครับถ้าคนดูพระโลหะเป็นนะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ยดูน้ำทองนะครับ ถ้าคนดูธรรมชาติความเก่าเกณฑ์เป็นนะครับ พูดง่ายๆนะครับ พระท่ามาไฟมีแววนะครับเนาะก็คือเนื้อหาเขาโอ้พี่ดูนะครับถ้าเป็นเนื้อหาอย่างเงี้ยนะครับและเป็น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 พิมพ์นิยมเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเนาะเอาเป็นพิมพ์ขี้ตาอะไรกันเพราะสิ่งชาวบ้านเหมือนกันนะครับถ้าพิมพ์นิยมจะช่างหลวงนะครับถ้าเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ เพื่อนพี่ว่าแท้ไหม ลองถามใจคุณดูนะครับลองถามใจคุณดูเห็นไหมธรรมชาติต่างๆเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับน้ำทองเนี่ยเห็นไหมครับ ตะไบเก่าเนี่ยลองถามใจคุณดูเท่านั้นเอง นะครับอันนี้ผมก็อยาก ใช่ไหมครับคืออยากให้คนได้ คิดนะครับเนาะได้คิด ได้วิเคราะห์นะครับเนาะก็คือ เราบอกกล่าวกันนะครับในมุมมองผมนะครับเพราะผมมองว่า คนคิดเป็นนะมันมันเอาไปต่อยอดได้นะครับเหมือน เหมือนเราตกปลานะพี่ดำเนาะบางคนก็จะยืนขอปลาเขาทุกวันทุกวันทุกวันเขาให้ปลาก็ขอเขาทุกวันไม่คิดอะไรหรอกแต่ผมพยายาม จะแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆตกปลาเป็นนะครับตกปลาหากินเองเป็นนะครับที่ผมพยายามจะแบบบอกมุมมองต่างๆนะครับผมอยากจะให้เท่านั้นเอง นะครับเพราะความคิดเนี่ยคนมีความคิดมันไปต่อยอดได้นะครับผมนะ ก็โอเคนะวันนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆเช่นเคยนั่นแหละนะครับเนาะที่ แวะรับชมนะครับนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันมาตลอดนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าถ้าพอได้ความรู้นะครับได้มุมมองการดูพระได้มุมมองการเก็บพระก็นะครับน้องฝากนะครับเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ